สาวๆ วันนี้ฉันจะไปปาร์ตี้วันเกิดของแม่ดีมาล่ะ
ว้าว คุณแม่เขาชวนเธอเหรอ
ไม่ ฉันว่าดีมาน่าจะเป็นคนชวนน่ะ จริงๆ ก็ไม่ได้มีใครเชิญให้ไปหรอก แต่ฉันตัดสินใจแล้วว่าจะไปแสดงความยินดีกับคุณแม่ด้วยตัวเองน่ะ นี่ยังไม่รู้เลยว่าจะให้ของขวัญเป็นอะไรดี พวกเธอว่าไงดีอะฉันรู้ไดอาน่าเธอซื้อตุ๊กตานุ่มนิ่มให้สิ ไม่ซื้อจานสวยๆให้ดีกว่า
ไม่ อย่างนั้นก็ซื้อเครื่องสำอางดีกว่า ลิปสติกสักแท่งเป็นยังไงล่ะ
ฉันคิดอยู่ว่าจะซื้อน้ำหอมเลือกอันที่กลิ่นหวานๆให้เวลาฉีดจะได้นึกถึงฉันยังไงล่ะ
นั่นฟังดูเข้าท่ามาก
นั่นฟังดูเข้าท่ามาก เอาล่ะ ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันจะซื้อน้ำหอมให้นี่แหละ หวังว่าคุณแม่จะชอบนะ
เฮ้ยยาน่ายังฟังกันอยู่ไหมเนี่ย
มารุเซีย วันนี้เยนนี่ดูแปลกๆนะว่าไหม
อย่าเพิ่งกลัวจะได้ไหม เครื่องสำอาง ไม่อะ
อย่างเซ็งเลยครึ่งหนึ่งลาป่วยแถมยาน่าก็มัวแต่เล่นมือถืออีก
ยาหน้าไม่เอาหน้าเลิกมองแต่หน้าจอแล้วก็คุยกันบ้างเถอะ
ก็บอกว่าตอนนี้ไม่ว่างไงเล่า
เยี่ยมเลย งั้นที่เราคุยกันว่าจะล้มห้องพวก 9A เมื่อวันก่อนก็คงสำคัญน้อยกว่าสินะ
ใช่มารูเซีย วันนี้ฉันยุ่งเพราะมันเป็นวันเกิดแม่ฉัน ฉันยังไม่ได้เลือกของขวัญให้เลย หลังเลิกเรียนยังต้องไปฉลองวันเกิดกันอีกอะ
บ้าเอ้ยงี้แปลว่าวันนี้เหลือแค่เราสองคนงั้นสิ
ถือว่าวันนี้พวกห้องนั้นโชคดีมากก็แล้วกัน รู้ไหมเคดีมาฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมไดอาน่าถึงหลงนายนักหนา นายไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย ไม่หล่อตรงไหน ฉันเป็นเคนที่หล่อที่สุด แล้วนายเป็นพวก wannabe ชัดๆน่ะ ฮะ ใครว่าฉันน่ะหล่อที่สุดแล้ว ผู้หญิงทุกคนที่เห็นฉันต่างก็เดินมาขอเบอร์กันทั้งนั้นน่ะ น่าขำเป็นบ้า นายมโนเองอะดิ เวลาเดินผ่านใครก็มีแต่คนหัวเราะนายอะว่าไงนะ วันนี้แกได้เจ็บตัวแน่เย็นไว้ก่อนไอ้หนุ่มถ้าไม่อยากเป็นสปอนบ๊อบอะสปอนบ๊อบอะไรของแก ตัวพรุนไง แกหาว่าฉันเป็นสปอนบ๊อบตัวพรุนงั้นเหรอ เคนดีมากงานนี้จบไม่สวยแน่อย่าทำให้มีน้ำหูนะเคนอาเทม เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นก่อนพวก ก็เย็นแล้วนี่ไง
ก็เย็นแล้วนี่ไง
เถียงกันแค่เรื่องไร้สาระ หลังเลิกเรียนค่อยว่ากัน
หวัดดีแคนหวัดดีแคน
หวัดดีเคน
อาแทมทำไมวันนี้นายหน้าบึ้งจังอะ
รู้ไรไหม ฉันโคตรหล่อ
ดีมาก วันนี้นายดูดีมากเลย
บาร์บี้จูลี่ ขอบใจที่ชมนะ
นี่เคนดีมาหลังเลิกเรียนเรามีเรื่องต้องคุยกันนะ
แต่น่าวันนี้ฉันไม่ว่างเลยอ่ะ ไว้วันหลังได้ไหม
เคนดีมาฉันรู้ว่านายมีธุระถึงได้อยากคุยยังไงเล่า ไดอาน่าอยู่ที่ไหน
นี่น็อตก้านี่น็อตก้าใจเย็นสิ กลับไปรอที่บ้านกันเถอะ
ใจเย็นอย่างนั้นเหรอเย็นไม่ลงแล้วอย่านี่คุณไม่ห่วงลูกชายสุดที่รักของเราบ้างหรือยังไงอะ
นี่น็อตก้านี่น็อตก้าเย็นไว้ที่รัก เด็กคนนั้นคงอยู่ที่ห้องเรียนนั่นแหละ
ตารางเรียนอยู่ไหน อู้นี่ไงห้อง 9A อยู่ไหนเนี่ย ไซมอนคุณมัวยืนเบ้ออยู่ทำไมเราต้องรีบตามหาดีมานะ
ไม่ต้องห่วงนะที่รัก ผมจัดการเอง ห้อง 9A ไปทางไหนครับ ชั้นแรกสุดทางเดินเลยครับขอบใจมาก
โอ้โอลูกแม่ เดี๋ยวก็ได้กลับบ้านแล้วจ้ะลูกแม่ ฉันต้องมาเสียเวลาเพราะยายเด็กนั่นแท้ๆเลย
นี่น็อตก้าชั้นแรกห้องริมสุดเลย
ไซมอนมัวรออะไรล่ะ รีบนำไปสิ
อ๋อฮะ นี่น็อตก้าผมว่านี่มันเกินไปนะกลับบ้านกัน
นี่หมายความว่ายังไงเนี่ย คุณอยากเสียลูกของเราไปหรือไงอ่ะ
ไม่อยู่แล้ว
เราต้องทำในสิ่งที่พ่อแม่ต้องทำ
นี่น็อตก้ารอตอนพักดีกว่าไหม
ไซมอน
โอเคก็ได้
ไม่ใช่
ล็อกอ่ะ
สวัสดีดีมาซูเรนโก
ลูก
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีฮะป้านีน่า
ดีมาลูกรัก
ดีมากออกไปพบผู้ปกครองได้
เวนถ้ามีของขวัญนะป่านนี้ก็คงได้ซีนลูกสะใภ้แล้วอะ
แม่พ่อมาทำอะไรกันที่นี่ฮะ
นี่เรื่องสำคัญดีมาเราต้องจบเรื่องบ้าๆนี่สักที
ใจเย็นนะแม่ไว้คุยกันที่บ้านได้ไหมอ่ะนี่น็อตก้าผมบอกคุณแล้วว่าคุณใจร้อนเกินไปที่มาบุกโรงเรียนน่ะ
ไซมอน ฉันไม่ได้ใจร้อนอะไรทั้งนั้นน่ะ ดีมาลูกต้องเปลี่ยนตัวเองนะ แม่ไม่ไหวแล้วอะ
แม่ฮะทำไมอ่ะผมก็เป็นวัยรุ่นสุดจ้าบคนนึงอ่ะ
วัยรุ่นสุดจ้าบงั้นเหรอ ดูสิว่าตัวเองตลกแค่ไหน นี่เสื้อบ้าอะไรเนี่ย ทรงผมนั่นอีกไหนจะหมวกกระพริบไฟติ๊งตองนี่อีกอะ
ลูกชายเปลี่ยนเสื้อเถอะแม่กับพ่อจะได้กลับบ้านสักทีพ่อแม่ไม่เก็ตเหรอฮะผมคือดีมาเคนไง
โอ้ยอกอีแป้นจะแตก รู้สึกหน้ามืดตามัวดีมากลูกไม่ใช่เคนนะ ลูกไม่ได้มีพ่อเป็นเคนน่ะ
ผมไม่อยากเหมือนพ่อผมไม่อยากเป็นคนธรรมดา
โอ้ยฉันจะบ้าตาย
ดีมาอย่าทำให้แม่โมโหเลยลูกไปเปลี่ยนชุดเถอะ
ไม่อยากเป็นคนธรรมดาเหรอ ฟังนะ ลูกของพ่อเป็นชายมากความรู้ความสามารถเป็นวิศวกรไฟฟ้าเลยนะ
ผมขี้เกียจพูดแล้วกลับบ้านไปเถอะทั้งคู่เลยนี่น็อตก้าเรากลับบ้านกันเถอะ
ไซมอนลืมธุระของเราแล้วเหรอ ดีมายายเด็กนั่นชื่ออะไรนะ
แม่ฮะเบาๆหน่อยใคร
ดีมาอย่ามาทำไขสือ ก็ยายเด็กที่คุยกระหนุงกระหนิงกับลูกทุกวันไงคนที่ล้างสมองลูกจนเป็นแบบนี้
นี่น็อตก้านี่น็อตก้าใจเย็นหน่อยเขาก็แค่เด็กนะ
เด็กเหรอนางเด็กนั่นชื่ออะไร บาร์บี้กิกกี้ แม่ดีมากดูท่าจะโมโหมากเลยอะ
จริงจ้ะเขาดูอยากจะคุยกับไดอาน่านะ โหดร้ายจัง เขาไม่ยอมให้ดีมาเป็นเคนล่ะ
ดีมาไดอาน่าอยู่ที่ไหนลูกฟังนะพ่อแม่อย่ามายุ่งกับบาร์บี้ไดอาน่านะฮะผมไม่ยอมแน่
ไม่ยอมงั้นเหรอแม่จะจัดการยายเด็กนั่นแน่ ลูกหลงมันหัวปักหัวปั๊มขนาดนั้นเลยเหรอเรียบร้อย
เหรอ
ฉันสั่งของขวัญเสร็จละ อีกสัก5 นาทีคงมาส่ง จะไปเข้าห้องน้ำก่อนนะ มาม่าป๊าป๊ามาทำอะไรกันที่นี่อะมาทำอะไรงั้นเหรอไซมอนตอบลูกสิว่าเรามาทำอะไร
มาคุยกับไดอาน่านะ
พาแม่ไปหาหล่อนเดี๋ยวนี้เลย yes ได้ค่ะมาม่าไดอาน่านี่แหละที่ทำให้ดีม่าเสียผู้เสียคนแบบนี้ ดูสิคะแม่
หยุดเลยนะ
ได้เลยยาน่าแม่จะจัดการยายเด็กนั่นเอง ดีมากตามหล่อนมาเดี๋ยวนี้ มันต้องสนุกมากแน่ ฉันไปก่อนละ
พ่อแม่อย่ามายุ่งกับไดอาน่านะลูกก็รู้จักแม่ดีไปเรียกไดอาน่ามาเถอะจะได้จบ
ดีมากเรียกไดอาน่าเดี๋ยวนี้
ให้ตายนี่แม่กำลังทำผมเสื่อมเสียอยู่นะ ไดอาน่ามานี่
ดีมากฉันเหรอให้ตายเหอะฉันยังไม่มีของขวัญให้เลยอะ แย่แล้วไดอาน่ากำลังจะออกไป
พวกเธอคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะ
คิดว่าไงล่ะแม่ดีมากก็คงด่าไดอาน่านั่นแหละสวัสดีค่ะป้านีน่าสวัสดีค่ะลุงไซมอน
หวัดดีไดอาน่า
ไซมอน ฟังฉันนะยะยายเด็กเสื้อสีชมพูดีมากทำไมแม่นายดูน่ากลัวจังอะ
ขอโทษนะไดอาน่าจู่ๆพวกเขาก็มาเฉยเลยอะ
ฟังนะไดอาน่าเธอรู้ตัวบ้างไหมว่าทำอะไรลงไปกับลูกชายของฉันน่ะ
นี่น็อตก้าใจเย็นนะที่รักทั้งโรงเรียนได้ยินเราหมดแล้ว
ฉันไม่สนหรอกไซมอน
สวยแล้วไง
หมายความว่ายังไงคะดีมากก็เหมือนเดิมนี่นะเขาเป็นเคนพูดออกมาได้ยังไงว่าเป็นเคนก่อนพูดได้ดูตัวเองบ้างไหมเนี่ยคนบ้าอะไรใส่สีชมพูทั้งตัวมาเรียน
นี่น็อตก้าอดทนไว้พวกเขาเป็นแค่เด็กนะคงเป็นแฟชั่น
แฟชั่นเหรอ ฝั่งนะไดอาน่าเธอทำลูกของฉันเสียคนน่ะเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะหนูไม่ได้ทำดีมาเสียคนนะเขาก็เป็นคนเดิมอะ
แม่ฮะทั้งหมดนี้เป็นเพราะนางฟ้าแม่ทูนหัวของไดอาน่า
บ้าไปกันใหญ่แล้วลูกเราพูดถึงนางฟ้าแม่ทูนหัวแล้วเหรอนี่มันอะไรกันน่ะเรื่องจริงนะคะดีมาไม่ได้โกหกนี่เป็นมนต์ของนางฟ้าแม่ทูนหัว
ผมไม่ได้เปลี่ยนไปนะผมก็เหมือนเดิมอ่ะ
เหมือนเดิมงั้นเหรอไดอาน่าเธอคงไม่เก็ตสินะตั้งแต่คบกับเธอมาเกรดของดีมาก็ตกมาตลอด
ใช่แถมชอบละเมอถึงไดอาน่าไดอาน่าอะไรอย่างงี้ด้วย
รู้ไหมลูกต้องคบเพื่อนผู้หญิงคนอื่นได้แล้วนะ
ใช่ขอคนที่ฉลาดหน่อยสวย
ฟังนะคะป้านีน่าเราก็เป็นแค่เด็กวัยรุ่นธรรมดาหนูดีมารวมถึงเพื่อนๆของเราทุกคนในกลุ่มก็เป็นเหมือนกันทั้งนั้นน่ะวัยรุ่นเหรอเห็นได้ชัดเลยว่าวัยรุ่นของเธอเป็นแบบไหนรู้ไหมว่าดีมาเขาเลิกเรียนบัลเล่ต์ไปแล้วแล้วเธอล่ะวันๆทำอะไรอ่ะหนูทำอะไรเหรอหนูเป็นวิดีโอบล็อกเกอร์
ใช่ฮะแม่ไดอาน่าเป็นวิดีโอบล็อกเกอร์
ไซมอนนี่มันหมายความว่ายังไงอ่ะ
นี่น็อตก้านี่น็อตก้าใจเย็นนะนี่ก็ดีเลยเพราะเขาก็แค่อัดคลิปเอง
หนูเป็นวิดีโอบล็อกเกอร์ค่ะวันๆก็อัดคลิปลง TikTok Instagram YouTube ดีมาเองก็มาถ่ายกับหนูด้วยใช่ไหมดีมา
ใช่
in trend สุดๆเลยนะคะ
สุดเจ๋งเลย
มันปังมากค่ะไซมอนได้ยินไหมลูกเราไปอัดคลิปแทนที่จะเรียนบัลเล่ต์
นี่น็อตก้าวัยรุ่นสมัยนี้เขาชอบแบบนี้กันใช่แล้วเป็นวิดีโอบล็อกเกอร์มันเจ๋งนะฮะ
ดีมากฉันว่าแม่นายไม่โอเค แต่นะ
ยาน่าเราเป็นพี่น้องกันนะ
พวกแก๊งเวน ฟังให้ชัดนะยายวิดีโอบล็อกเกอร์เลิกยุ่งกับลูกชายของฉันได้แล้ว
ไดอาน่าจะว่าไปช่องหนูชื่ออะไรนะแม่พ่อผมเคยบอกไปแล้วไงเลดี้ไดอาน่า
ใช่ค่ะช่อง YouTube Lady Diana ชาวแก๊งมีเรื่องเมาส์มอย
ทำไมเราจะไปเตะก้นใครวันนี้
ในที่สุด
เปล่าพ่อแม่ฉันมาโรงเรียนล่ะ
ยาน่าน่าดีใจตรงไหนเนี่ยสวยชัด
ครูใหญ่เรียกมาเหรอ
เปล่าพวกเขามาเล่นงานไดอาน่า
ว้าว
ไซมอน search หาเลดี้ไดอาน่าดูซิว่าถ่ายคลิปแบบไหน
ได้เลยจ้าที่รัก
ดูสิทุกคนแม่ดีมากกำลังหาเรื่องไดอาน่าอยู่ชัดๆเราต้องรีบไปช่วยไดอาน่าแล้วล่ะ
ต้องไปเป็น back ให้เธอนะ
พ่อจ๋าพาจ้าน่ารู้จักแม่ฉันน้อยไปแล้วไปเถอะชาวแก๊ง
แม่พ่อไดอาน่าเป็นคนดีนะเธอไม่ได้ทำผมเสียคนสักหน่อยอะ
หมาม้าหมาม้าดูยายนั่นสิคะเราต้องช่วยดีมานะ
ฟังนะคะแม่ดีมา
ป้านีน่า
อย่าแตะต้องไดอาน่านะคะเธอเป็นคนดี
ใช่เราจะปกป้องเธอเองว่าไงนะห้ามแตะต้องเหรอไซมอน แย่แล้วป๊าป๊า
ฉันว่าพ่อของเธอกำลังดูวิดีโอของยายนั่นน่ะ
ไซมอน ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่านี่มันโคตรไร้สาระวิดีโอบล็อกเกอร์บ้าบอพูดแบบนั้นได้ยังไงคะวิดีโอของเราเนี่ยดีที่สุดแล้ว
ดีที่สุดแล้ว
ใช่
ใช่ดี
ใช่ดี
ดีที่สุด
ที่สุด
ที่สุดดีที่สุดงั้นเหรอเอามานี่เลยฉันจะไปบอกเพื่อนๆของฉันให้ช่วยกันบล็อก channel ของเธอให้หมดทุกคนเลย
นี่น็อตก้าใจเย็น
ว่าไงนะใช่ค่ะแล้วไงอะหนูขับรถสีชมพูแล้วผิดตรงไหนอะเธอขับรถเป็นด้วยเหรอมีใบขับขี่หรือยังล่ะฉันจะโพสต์ประจานลงเฟซแน่ให้เขารู้กันไปทั่วเลย
ว่าไงนะรถของไดอาน่าไม่ใช่รถจริงสักหน่อยอะ
ว่าไงนะ
ใครๆก็ขับได้
เร็วได้แค่30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเองอะ
ใช่แล้วหนูก็ขับขี่อย่างระวังตลอดก็ได้แต่ยังไงฉันก็จะบล็อก channel เธออยู่ดีบ้าจริง
ไดอาน่าอย่าห่วงเลย
เราไม่ปล่อยให้คนได้ทำแน่
ไม่มีทางซะหรอก
ไม่ยอมงั้นเหรอได้ไซมอนจัดการสิ
ยังไงอะที่รัก
ไซมอนคุณเป็นช่างไฟนะ
ป้านีน่าฮะป้าบล็อกช่องของไดอาน่าไม่ได้หรอกฮะไดอาน่ามีแฟนคลับเป็นล้านๆคนเลย
เธอมี subscriber 6 ล้านคนเลยนะใช่วิดีโอของไดอาน่าน่ะเจ๋งที่สุดเลย
ใครๆก็อยากถ่ายคลิปกับไดอาน่าทั้งนั้นแหละ
ได้ยินไหมฮะพ่อแม่
ขอร้องแหละอย่าเสียเวลาเลยค่ะ ว่าไงนะไซมอนกดบล็อกช่องนั้นเดี๋ยวนี้เลยนะ ไซมอน บ้าเอ้ยนี่พวกเขากำลังดูวิดีโอนั่นอยู่เหรอ
ก็คงงั้น
เป็นไงบ้างคะชอบวิดีโอของหนูหรือเปล่า
เห็นไหมฮะไดอาน่าเป็นบล็อกเกอร์สุด cool ใช่พ่อชอบนะ
จริงด้วยไซมอนน่าสนใจมากเลย
<laughs>
พ่อแม่ของดีมาชอบวิดีโอด้วยล่ะ
เรื่องนี้มันแน่อยู่แล้ว
ดีมาให้ฉันคุยกับแม่นายนะ
จะดีเหรอแม่ฉันความอดทนต่ำนะ
ป้านีน่าสุขสันต์วันเกิดนะคะหนูจำวันเกิดฉันได้ด้วยเหรอจำได้สิคะแต่หนูยังไม่มีของขวัญจะให้เลยน่าจะมาถึงเย็นนี้เดี๋ยวหนูแวะเอาไปให้นะคะแต่นะหนูนี่เป็นเด็กน่ารักจริงๆตอนเย็นแวะมาบ้านป้ากับดีมานะมากินเค้กด้วยกันเถอะจ้ะมาม่า
กลับบ้านไหมที่รัก
กลับกันเถอะพามิชาไปนอนและชงชาดื่มกันเถอะค่ะ
นั่งดูเลดี้ไดอาน่าไปด้วยเลย
ป้านีน่าลุงไซมอนเจอกันนะคะ
เย้
Yes!
bye bye
bye bye แล้วเจอกันนะทุกคนอย่าลืมกด subscribe กดไลค์แล้วกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะ Happy New Year ค่ะ บ๊ายบาย
Bye bye.
Bye bye.
Give me a chance to make it right. Just let me touch you like the first time. We don't need answers to survive. Just let us keep on with the black lights.